จากอุตรูบอกเมืองนี้อยู่ทางทิศเหนือ เปลี่ยนชื่อไม่เพื่อแหล่งเล่าเรียนภาคเพียรศึกษา นามเกษมสีมา สุดท้ายย้ายลาสร้างแปลงเมืองใหญ่ที่เนินม่วงงาม เมืองนี้คือม่วงสามสิบ ปัญญาคมกริบชูเชิดคุณธรรมเลอล้ำคุณค่า อุดมสมบูรณ์พืชพันธุ์แมกไม้ไรสวนผักปลา ข้าวกล้าในนาน้องน้ำมากมี เมืองนี้บ่แล้ง น้องเราน้องเมือง
มาถึงสิบโมงอ่ะ
และตั้งจิตอันเป็นกุศล อิติปิโส สามรอบค่ะ และตั้งจิตอันเป็นกุศล อิติปิโส สามรอบค่ะ
โต โลกวิทูอนุตตโร